ร้านเติม Robux ที่ดีที่สุดต้องร้านนี้เลย LAWABUX มีทั้งเติมแบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server ยังมีจำหน่าย Roblox Toy Code ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy ก็มีให้เลือกมากมายเลย หรือว่าจะเป็น map All Star และ Anime Fighter เนี่ยก็มีทั้งบริการกดเพชรและกด game pass นะครับผม ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Demon Fall นะคุณผู้ชมก็สำหรับตัวเกมเนี่ยมีอัปเดตทางด้านของ Blood Demon Art ตัวใหม่มาเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอัปเดตอย่างอื่นมาด้วยนะ แต่ว่าผมอาจจะไม่อ่านนะคุณผู้ชมเออเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาเป็นแค่รีวิวทางด้านของ Blood Demon Art อันใหม่นะครับโอเคซึ่ง Blood Demon Art อันนั้นก็คือ Sickle หรือว่าเคียวโลหิตนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมว่ามีสกิลอะไรบ้างเนาะโอเคสำหรับสกิลแรกนะจะเป็น Blood Sickles นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการฟันเคียวขึ้นขึ้นเคียวขึ้นโลหิตออกไปด้านหน้านะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ อ่าสามทีนะครับผมสามฮิตเนาะค่อนข้างช้าอยู่นะคุณผู้ชมสำหรับอ่าสกิลนี้เนาะคือเรียกได้ว่าหลบง่ายเลยนะฮะแต่ cooldown เนี่ยค่อนข้างไวอยู่นะเท่าที่สังเกตนะครับผม ต่อไปครับสกิลที่สองนะครับผม Blood Stack นะคุณผู้ชม Blood Stack เนี่ยก็จะเป็นการฟันนะคุณผู้ชมฟันรอบๆตัวนะอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมแล้วก็ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยจะติด knockback นะครับผมก็คือกระเด็นไปเลยนะเหมือนเป็นท่าไว้แบบว่าให้แบบ knockback ศัตรูไปไกลๆนะคุณผู้ชมในจังหวะที่แบบเออเราจนตัวจริงๆเนาะโอเคต่อไปนะครับผม Sakura Slash นะครับผมอันนี้เนี่ยผมว่าเป็นท่าที่น่าจะดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมสำหรับอ่าท่านี้นะจะเป็นการฟันเคียวไปด้านหน้านะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นคลื่นนะครับผมเออเป็นคลื่นเหมือนพายุไปด้านหน้าเลยนะอย่างนี้เลยนะครับฟึบนี่ก็มีระยะเวลาไล่นิดนึงนะ เนี่ย damage ท่านี้บอกว่าแรงมากๆนะแต่ cooldown ก็นานเช่นกันนะครับผมต่อไปนะครับผมท่าต่อไปก็คือ Blood Dismiss นะครับผมสำหรับท่านี้เนี่ยตัวละครเราเนี่ยจะคล้ายกับอ่าเข้าสู่สถานะคล้ายกับอ่าพลังของตัวหมอกเลยนะหรือว่า Shadow นั่นเองเนาะ ที่แบบว่าจะหายตัวไปนะคุณผู้ชมแล้วก็ระหว่างที่หายตัวเนี่ยเราจะทำ damage ด้วยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะฟึบ เห็นไหมคุณผู้ชม คือเคลื่อนไหวไวขึ้นเนาะแล้วก็จะทำ damage กับศัตรูที่โดนด้วยนะครับ ไวเข้าถึงตัวศัตรูแบบง่ายๆเลยนะสำหรับท่านี้นะฮะส่วนท่าสุดท้ายนะครับผมท่าที่ห้านะจะเป็น Arc Rampage นะครับผมสำหรับ Arc Rampage เนี่ยก็จะเป็นการฟันรอบตัวละครเรานะคุณผู้ชมเออเป็นการฟันเคียวรอบตัวละครเลยเนาะท่านี้เนี่ยเป็น iframe ด้วยนะคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะครับฟึบ อ่า เนี่ยฮะระยะค่อนอ่าระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็น iframe ตลอดด้วยนะระหว่างใช้ท่านะครับค่อนข้างดีเลยนะสำหรับอันนี้นะน่าจะไว้ต่อ combo โกงเลยแหละ <laughs> โดยรวมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับอ่า Blood Demon Art อันใหม่นะเดี๋ยวเราใช้ดูกันอีกทีนะคุณผู้ชมสำหรับทุกท่าเลยเนาะโอเคมาเดี๋ยวผมใช้ให้ดูใหม่นะคุณผู้ชมท่าที่หนึ่งนะครับผม Blood Sickle นะหรือว่าเคียวโลหิตนั่นเองเนาะใช้ไปเลยฟึบอืมอืมอืมอ่าสามทีนะครับผมมีระยะกระเด็นด้วยนะนิดนึงนะครับท่าที่สองครับผม Blood Stack นะครับอ่าเป็นการ knockback ศัตรูไปไล่ไวนะครับผมสำหรับท่านี้นะฮะท่าที่สามครับก็อ่า Sakura Slash นะครับผมนะอัดกำแพงได้เลยนะคุณผู้ชมแรงมากด้วยนะท่านี้นะครับท่าถัดไปนะครับผม Blood Dismiss นะครับผมเป็นการเข้าถึงตัวศัตรูเนาะฟึบนี่เลยนะฮะนี่แล้วก็ต่อยต่อได้เลยคุณผู้ชม combo คือน่าจะโกงเลยนะสำหรับพลังเลือดอสูรอันนี้นะครับท่าสุดท้ายนะครับผมฟึบเป็นการฟันรัวๆนั่นเองอ่าตามนี้เลยนะครับโอเคก็โดยรวมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับวิชา Blood Demon Art Blood Sickle นะครับผมหรือว่าเคียวโลหิตนั่นเองนะครับใครมีความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับพลังนี้นะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคุณผู้ชมโอเคก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันคุณผู้ชมเออก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีเนี่ยสวัสดีนะครับ